สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ OLA Channel พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตามแนวถนนศรีนครินทร์นะครับ ถนนศรีนครินทร์ขาออกครับ เรากำลังลงจากสะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์ครับ แล้วก็กำลังจะไปถึงบริเวณแยกศรีนุชครับ โซนนี้เสาจะเบี่ยงไปทางด้านตะวันตกนะครับ แนวเส้นทางวิ่งจะเบี่ยง ไปทางด้านตะวันตกของสะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์ครับ สี่แยกศรีนุชครับ เลยแยกมาประมาณร้อยเมตรครับ ก็จะเป็นสถานีศรีนุชครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ติดตั้งคานเรียบร้อยครับ แล้วก็ติดตั้งแผ่นพื้นของชั้นสถานีก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ พร้อมๆกับการติดตั้งคานทางวิ่งครับ ยาวเหยียดเลยครับ น่าจะยาวไปจนถึงสถานีศรีนครินทร์ สามสิบแปด เลยครับ โซนนี้ถอด ชิ้นส่วนตัวเชื่อมคานออกแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งแผงทางเดินฉุกเฉินแล้วครับ แผงทางเดินระหว่างคานทางวิ่งครับ สำหรับกรณีฉุกเฉิน แล้วก็ สำหรับกรณีซ่อมบำรุงดูแลรักษาต่างๆนะครับ ศรีนครินทร์ สามสิบห้า ครับ สามสิบเจ็ด ครับ โอ้โห ติดตั้งคานทางวิ่งได้ถึง สถานี ศรีนครินทร์ สามสิบแปด เลยครับ สถานีศรีนครินทร์ สามสิบแปด ครับ ฝั่งขาออกก็คือซอย สี่สิบสาม นะครับ ติดตั้งแผ่นพื้นของสถานีก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ซอย สี่สิบห้า ครับ ซอย สามสิบแปด อยู่ฝั่งขาเข้านะครับ